คำนี้ คำนี้อ่านว่าบ้านใช่ไหมเป็นคำที่เราคุ้นเคยใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นคำใหม่ แต่ถ้าเป็นคำใหม่เด็กๆจะต้องทำยังไงคะถ้ามันเป็นยากอ่ะเป็นคำยาก จะต้องทำยังไงก่อนสะกดใช่ไหมแล้วเวลาที่เด็กๆสะกดสิ่งแรกที่เด็กๆเห็นในคำเด็กๆจะจับตัวอะไรมาคะ การสะกดคำตามหลักนั่นก็คือจะต้องดูพยัญชนะต้นลำดับต่อไปคือ
สระ
สระแล้วก็
ตัวสะกด
ตัวสะกดแล้วถ้าคำไหนมันมีวรรณยุกต์อะคะ
ก็ผัน
เราก็ผันเสียงวรรณยุกต์ใช่ไหมคะอ้าวแล้วการสะกดคำถ้าสมมติว่าคุณครูสะกดสลับตำแหน่ง มันจะอ่านออกมาเป็นคำที่เราเห็นไหมคะ
ไม่
ยกตัวอย่างคำนี้คำว่าบ้านใช่ไหมถ้าคุณครูสะกดนอากอไม่โท
ไม่
มันอ่านเป็นคำว่าบ้านไหมคะ
ไม่
ไม่นะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูนะคะว่าอัลกอริทึมกับการสะกดคำเนี่ยมันสำคัญยังไง มันข้ามขั้นตอนได้ไหมนะคะคำนี้ คำนี้อ่านว่า
การ
กันกอ อา นอกัน อ่านว่ากันแต่ถ้าคุณครูสลับตำแหน่งโดยที่เอาตัวสะกดขึ้นก่อนนออะกอ นออะกออ่านว่า นออะกอ นะ แล้วคำนี้มันอ่านว่านักไหมคะ
ไม่
ไม่นะคะเพราะฉะนั้นอัลกอริทึมของการสะกดคำเนี่ยสำคัญนะคะเรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างคำนี้ก่อนเลย คุณครูมี มีชอช้างเพราะฉะนั้นคำที่คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูคือคำว่า
โง่
ชะโงก เฟิร์นคำนี้อ่านว่าอะไรลูก ชะโงกชะโงกแปลว่าอะไรคะ ชะโงกแปลว่าอะไร
โง่อะ
เออชะโงกก็คือลักษณะของท่าทางที่เรา ยืดตัวหรือเยื้อตัวไปดูใช่ไหมคะแบงค์คำนี้อ่านว่า ชะโงกนะคะมีทั้งหมด กี่พยางค์ ชะโงก
สองสอง
สองพยางค์นะคะอ้าวมาดูนะคะคำแรก อ่ะโปเต้คะโปเต้ช่วยไปจัดพยางค์ที่หนึ่งให้คุณครูดูหน่อย พยางค์ที่หนึ่งคำว่าชะ อ่ะ พลอยพลอยไปช่วยไปจัดพยางค์ที่สองนะคะชะโงกมีสองพยางค์นะคะเราสะกดทีละพยางค์ใช่ไหมคะอ่ะ เอา หลักของการสะกดตามอัลกอริทึมนะคะมา อ่ะพลอยออกมาได้เลยลูกพลอยมาใส่บรรทัดล่างได้เลยนะคะ อ่า ดูซิพลอยจะสะกดคำว่า พยางค์ที่สองคือคำว่าโงกใช่ไหมคะเออพลอยจะสะกดถูกไหม ดูซิ ตามหลักของอัลกอริทึมพยัญชนะต้นต้องมาก่อนใช่ไหมคะเวลาเราสะกด อ่า อ่ะพลอยพลอยสะกดออกเสียงได้ไหมคะ อ่ะพลอยลองสะกดให้ครูฟังชออะชะเพื่อนสะกดช้าไปแล้วพยางค์ที่หนึ่งใช่ไหมพยางค์ที่สอง งอโอกอโงเพราะฉะนั้นงอก็คือพยัญชนะต้นพยัญชนะต้นคือตัวไหนคะที่ที่หนูถืออยู่อ่ะ ใช่เพราะฉะนั้น พยัญชนะต้นจะต้องมาก่อนเข้าใจไหมคะอ่าตามหลักของการสะกดคำนะคะ งอ ก็เอาตามที่เสียงที่หนูสะกดเลยงอนะคะต่อไปสระใช่ไหมลูกอ่าสระผสมด้วยสระอะไร สระโอต่อไปตัวสะกดคือตัว กอไก่นะคะ อ้าว พยางค์ที่หนึ่งคำว่าชะเพื่อนสะกดถูกไหมคะ
ถูก
พยางค์ที่สองคำว่าโงกเพื่อนสะกดถูกไหมคะ
ถูก
อันนี้คือหลักของการสะกดคำนะคะไม่ใช่หลักของการเขียนเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาเราสะกดคำเราก็พยัญชนะต้นสระแล้วก็ตัวสะกดเข้าใจไหมคะใครที่อ่านไม่ค่อยได้แล้วพี่พลเข้าใจไหมลูกงอโอกออ่านว่า
ถูก
โงกนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนออกมาแสดงอัลกอริทึมของคำว่าชะโงกนะคะตาม